ใช่ไหม
Rooms in the house.
ต่อไปเรียนข้างในบ้านครับ Room in the house ห้องในบ้าน Room in the house.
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 ห้องในบ้าน
ห้องในบ้าน
มีห้องอะไรบ้างครับ Rooms in the house
เวลา
ฮะ Room in the house. Room in the house บอกอาจารย์มีห้องอะไรบ้างในบ้านเรา มีห้องนอน มีห้องน้ำ ห้องครัว ห้องรับแขก
ห้องของกิน
ห้องครัวครับ ห้องกิน
ยายมารับแต่แขกใช่ไหมไม่รับคนไทย
ไม่รับครับ
ก็มารับแขก
โอเค Room in the house ห้องในบ้าน Room in the house.
Room in the house.
ยังไม่เสร็จ
Attic.
เอาทีละห้องซ้ำมันเก่าเป็นห้องในบ้านเหมือนกัน Attic.
แอดไม่
Attic.
แต่อีก
ห้องอะไรเรียนมาแล้ว
ห้องเก็บของ ห้องเก็บหมูห้องใต้
ห้องใต้หลังคา ห้องใต้หลังคามันอยู่ใต้หลังคาครับ
ไม่เหมือนเลยอาจารย์
อันนี้หลังคาไม่เห็นเลยหลังคานี่ไง อันนี้ก็ปล่องไฟนี่ไงหลังคา Attic. Attic ไปดิ Attic. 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 ว่าไหม Attic. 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 ห้องใต้หลังคา Attic.
Bedroom.
ห้องอะไร Bedroom. The room for sleeping. The room for sleeping. ห้องสำหรับนอน The room for sleeping, we say bedroom. Bedroom. Go to the bed. Go to the bed. Go to sleep. The room for sleeping. Bedroom. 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 Bedroom.
Laundry room.
Laundry room.
ถอดออกมาดูก่อน
Laundry room.
Laundry room.
Laundry.
ไอ้นี่ออก
ห้องซักผ้า หรือห้องซักรีด ห้องซักผ้า เขาแยกเป็นสัดส่วนนะฝรั่งเนี่ยเขาไม่ได้มั่วตัวนะเขาจะแบ่งเป็นสัดเป็นส่วน Laundry room.
อ๋อ ดันอันนั้น
Laundry. Laundry room. Laundry.
ไม่ได้
Laundry room. ห้องซักผ้า เฮ้ยไม่ตะโกนครับ ไม่ตั้งใจ
เดี๋ยวสับปะเลอขึ้นมาด่า
Laundry. Laundry room. Laundry room.
Laundry room.
Laundry.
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 Laundry. Laundry.
ดอน
Laundry.
ดอนดีดอนดี
ครับไปเลยครับ Laundry room. Laundry room. Laundry. Laundry. ห้องน้ำเปิดไฟไว้ด้วยนะ สว่างนะ ฝั่งนู้นฝั่งนู้น Laundry. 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 Laundry room. Laundry room. Laundry room. Laundry. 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 Laundry room. Bathroom. Bathroom. The room for taking a shower. ห้องน้ำ Bathroom. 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 ห้องอะไรครับ
ห้องน้ำ
ห้องน้ำ ห้องน้ำ ห้องน้ำอาบน้ำได้ด้วย
แล้วก็
อะไรอะไรอีก
ด้วย
<laughs> Bathroom. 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 Bathroom.
คนทำนะฉันไม่ได้ทำ
ห้องนอน Bedroom
ยังไม่เขียนเลย
เขียนแล้ว
ไหน ไหนไหน
เขียนเครื่องซักผ้า
Bathroom.
ไม่เขียน
Bathroom. Laundry room. Bedroom. ตอนนี้เราได้สามห้องแล้วครับ เหลือห้องอะไรอีกครับ
ห้องนั่งเล่น
เหลือห้องรับแขกกับห้องครัวครับ
ก็ห้องนั่งเล่น ห้องอ่านหนังสือ
Study.
Study.
ห้องส่วนตัว
ห้องอ่านหนังสือ Study Study แปลว่าเรียน หมายถึงห้องนี้คืออะไรครับ ห้องอ่านหนังสือ ครับ
ห้องเรียน
ห้องอ่านหนังสือ
รู้เข้าเหรอ
study
มือบอล
study
ตาเด
study
ตาเด
study
ตาเด
ห้องอ่านหนังสือ
อะไรเลย
ครับเด็กดีเขาชอบอ่านหนังสือครับ เด็กไม่ดีต้องบังคับให้อ่านครับ เข้าใจไหม
หรือบางคนก็ปานกลางนะครู
ไม่
บางก็อ่านบางก็ไม่อ่าน
เด็กประเทศไหนอ่านหนังสือเยอะเด็กประเทศนั้นฉลาดครับ ฮะ
ประเทศไทยจงเจริญ
<laughs> Study study bathroom laundry room bedroom attic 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 study bathroom laundry room bedroom
อาจารย์หนูจะเขียนห้องนอนเขียนห้องนอน
Living room.
แปลภาษาบอกเขียนแล้วมันก็เป็น
Hallway.
เอาไปให้หมดเลยเอาไปให้หมดเลย
Living room living room ห้องอะไรครับ
ห้องรับแขก
ห้องรับไอ้ดำ
ห้องรับแขก ภาษาอังกฤษใช้อยู่สองคำแล้วแขกหนึ่งใช้คำว่า sitting room ใช้คำว่า living room living room sitting room ห้องรับแขก sitting room living room อาจารย์ฟัง อ่านว่าไง living room อันนี้มันมีทางเดินอยู่หน้าห้อง ทางเดินในห้องโถงโถงเรียกว่า hallway hallway ครับมีบ้านแล้วก็มีห้องและหน้าห้องจะเป็นทางเดินเข้าใจไหมเราเรียกว่า hallway โอเคไหมมาดิ hallway ทางเดินในห้องโถง
ในห้องโถง
นี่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 ตรงนี้เห็นไหมนี่นี่อันนี้คือ hallway
ฮันเวย์ไอ้อันนี้
เดินนี่นี่นี่ hallway เอาไว้เดินทุกคนเดินได้ อันนี้คือ room ใช่ไหมทางเดินหน้าห้องเราเรียกว่า hallway
แล้วโจรล่ะ
ฮะ
โจร
hallway คือห้องคือทางเดินทางเดินหน้าห้องเข้าใจไหม เข้าใจไหม ทางเดินหน้าห้องเรียกว่า hallway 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 Hall เฉยๆแปลว่าอะไร hall เฉยๆ hall แปลว่าห้องโถง
หอนก็แปล
Hallway คือทางเดินในห้องโถงอ่ะเข้าใจไหม Hallway ยังมีเหลือห้องอะไรครับ
ต้องอีกหลายห้องเลย
Dining room. Kitchen. Dining room.
อันนี้อะไร เอาไปทำกับข้าวห้องอะไรครับ
ห้องครัว Kitchen
ห้องครัว
Kitchen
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 คิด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 
Kitchen
Kitchen Kitchen ว่าไหม Kitchen The room for cooking.
โอเค
Kitchen
Kitchen
Kitchen Kitchen.
Kitchen
Kitchen.
Kitchen
Kitchen.
ชาลาว
The room for cooking.
อาจารย์ไม่เขียน
ชาลาว
ห้องทำกับข้าว อันนี้อะไรนี่ Dining room ห้องอะไรครับ
เอ้ยบัง
ห้องกินข้าว ห้องรับประทานอาหาร The room for eating. The room for eating.
ลูกบอล
Dining room.
ได้
ห้องรับประทานอาหารไหนเขียนได้ยังครับ ไหนไหนไหน
นี่ไหม
ไหนไหนไหนมาขึ้นคำใหม่แล้วเออจะเล่นเดี๋ยวมันครับ Dining room.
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 ห้องรับประทานอาหาร
ห้องรับประทานอาหาร
The room for eating.
The room for eating.
Dining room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 .
Kitchen.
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 หมดหรือยังห้องที่บ้านหมดยัง
หมดแล้ว
หมดแล้วไม่มีอะไรแล้ว